เปิดสถิติพบกันวอลเลย์บอลหญิงไทยพบออสเตรเลีย ประเดิมแข่งชิงแชมป์เอเชียวันพรุ่งนี้ ติดตามความเคลื่อนไหว การแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ระหว่างวันที่ สามสิบ สิงหาคม หก กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย ซึ่งนัดประเดิมสนามของสาวไทยจะพบกับออสเตรเลียในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ เวลา สิบแปด นาฬิกาปัจจุบันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยรั้งอยู่อันดับ สิบเจ็ด ของโลก มี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดเก้าเจ็ด คะแนน ขณะที่ทีมชาติออสเตรเลียอยู่อันดับที่ ห้าสิบสาม มี หกสิบจุดสามเจ็ด คะแนน ขณะที่สถิติการพบกัน ห้า ครั้งล่าสุด เอเชียนคัพวูเมน วันที่ ยี่สิบสอง เดือนแปด สองพันยี่สิบสอง ไทยชนะออสเตรเลีย สามต่อศูนย์ เซตโอลิมปิกเกมวูเมน วันที่ เก้า เดือนหนึ่ง สองพันยี่สิบ ไทยชนะออสเตรเลีย สามต่อศูนย์ เซต เอเชียนคัพวูเมน วันที่ สิบเก้า เดือนเก้า สองพันสิบแปด ไทยชนะออสเตรเลีย สามต่อศูนย์ เซต เอเชียนแชมเปี้ยนชิพวูเมน วันที่ สิบสี่ เดือนเก้า สองพันสิบสาม ไทยชนะออสเตรเลีย สามต่อศูนย์ เซต World Championship Women วันที่ สี่ เดือนเก้า สองพันสิบสาม ไทยชนะออสเตรเลีย สามต่อศูนย์ เซต ถ้าดูสถิติกับอันดับโลกแล้ว ถือว่าลูกยาวสาวไทยเป็นต่อทีมจากแดนจิงโจ้อยู่ค่อนข้างมาก ดังนั้นเกมเปิดสนามอาจจะไม่เป็นงานที่ยากมากนัก โดยทั้งสองทีมจะแข่งขันกันในวันที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ เวลา สิบแปด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย